นก นกมากินอาหาร ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวป่าตองให้มาช่วงนี้นะคะ เอ่อ ภูเก็ต ภูเก็ตเหมือนกันค่ะ ป่าตองเหมือนกันค่ะ ทุกหาดจะมี เอ่อ ค่าโรงแรมลดราคาสุดๆเลยค่ะ จากหกเจ็ดพันเหลือแค่พันกว่า สองพันต้นๆนะคะ รีบมาเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวหาดป่าตองนะคะ หาดป่าตอง เที่ยวหาดป่าตองค่ะ มาชมความสวยงามของป่าตองนะคะ ต่างชาติไม่มีเลยค่ะ มีแต่คนไทย เทศกาลอาหารริมเลนะคะ ปกติจะมีแต่ต่างชาตินะคะ เต็มชายหาด ช่วงโควิดนี้ไม่มีเลยค่ะ หาต่างชาติไม่มีเลยนะคะ มีแต่คนไทย ดูความสวยงามค่ะ เขามาเช็คอินที่หาดป่าตอง สวยมากค่ะ เสียงคลื่น ธรรมชาติ ของหาดป่าตอง มีแต่เรือมาจอด นักท่องเที่ยวมีแต่คนไทยนะคะ แต่คนไทย น้ำทะเลสวยมากเลยค่ะ ช่วงโรงแรมร้านค้าร้านอาหารก็ถูกปิดลงนะคะ เงียบมากเลย อยู่ในระหว่างการซ่อมแซมค่ะ หาลูกค้าไม่มีเลยนะคะ ร้านอาหารปิดลงกันหมดเลยค่ะ ร้านอาหารนี่ก็ปิดนะคะ ปิด ข้างในซอยในอะไรก็เงียบหมดนะคะ ถูกปิดลงหมดเลย ในซอยในอะไรก็เงียบหมดเลยนะคะ ปิดเหมือนเมืองร้างเลยค่ะ ข้างทางนะคะ เงียบมากเลยค่ะ มาค่ะ อีกมุมหนึ่งของป่าตองค่ะ หาดป่าตอง ดูบรรยากาศนะคะ ขนาดจัดงานละอาหารนะคะ นี่ก็ยังไม่มีแขกเลย ยังไม่มีคนมาเที่ยวเลยค่ะ จะเงียบขนาดไหนนะ นี่นะคะ ในซอยนี้เนี่ยมีแต่ร้านอาหารร้านขายของร้านขายของฝากคือเงียบไปหมดเลยค่ะ ปิดทุกร้านเลยหาร้านเปิดไม่มีเลยนะคะ ป่าตองบีชนะคะ ดูสิคะบรรยากาศเงียบเหงามากค่ะ ร้านอาหารร้านอะไรปิดหมดนะคะ โรงแรม เงียบเหงาค่ะ ถนนก็ ไม่มีคนเดินนะคะ